ปล่อยมัน ปล่อยมันลูกปล่อยมันไป เห็นไหมมันอ้าปากใส่มึงแล้วเนี่ย ปล่อยมันลูกปล่อยมันไม่ต้องไปเอามัน ถ้ามึงไม่กินกูตีมันนะ เขาเจ็บหลังแล้วนะมึงกัดเขาเหรอ ไม่เอาไม่ต้องไม่ต้องไป กัด กัดคอมึงเด้อเอ้า อาปากแดงแจ๋ อย่า มัน พอไม่ต้องไป เพื่อไปต้องหอมปากเขาอีก อย่าไปกัดเขาพอ อีกมาดูไอ้ม่อนดิ ไปหนี อีก น้องปากแดง